ซุปเปอร์บอนประทะเดือด โจณัฐวุฒิในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวทศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สนามมวยเวทีลุมพินี กรุงเทพมหานคร สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับรายการแฟนมวยว่าไงครับ ก็ถือว่าสำหรับเมื่อวานครับ ข่าวใหญ่ออกมารัวๆเลยนะครับสำหรับศึกใหญ่ในเดือนกันยายนในศึกวันลุมพินีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ และนี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่มวยในฝันครับ ที่แฟนมวยอยากให้เจอกัน และก็เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคู่มวยอย่างซุปเปอร์บอนกับทางด้านโจณัฐวุฒิครับ ก็ถือว่าสำหรับการกางรายการออกมาสำหรับเมื่อวานนะครับสำหรับคู่นี้โอ้โหยอดกดไลค์ในเพจ ONE Championship เนี่ยกระหน่ำสุดๆเลยครับ ถือว่ากระแสดีมากๆสำหรับมวยคู่นี้ และแถมเป็นกติกามวยไทย โอ้โห แฟนมวยหลายคนน่าจะชอบใจน่าดูเลยครับ เพราะว่าการประทะกันนั้นมันก็จะมันตามต้นตำรับของมวยไทยของเราแบบสุดๆเลยครับ ก็ถือว่าหลังจากที่กลางรายการออกมาแบบนี้ครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนครับก็มีแซวเล่นครับในการโพสต์ Facebook ครับเจ้าตัวบอกว่าได้เปรียบนิดหน่อย ranking ดีกว่าครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะอิงจาก ranking จริงๆ ในกติกามวยไทยครับ ซึ่งแน่นอนครับทางด้านซุปเปอร์บอนนั้นเป็น ranking อันดับหนึ่งและโจณัฐวุฒิเป็น ranking อันดับที่ สอง ครับ ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆครับ ถือว่าสร้างสีสันไปครับ ก็ถือว่ามาถึงจุดนี้ได้วัดกันอย่างแน่นอนครับ ในส่วนเรื่องของประวัติแล้วก็สถิติครับ ที่แอดมินเคยทำไปแล้วสำหรับรายการคู่มวยในฝันสำหรับคู่นี้ ซึ่งณปัจจุบันครับทางด้านซุปเปอร์บอนเองก็เป็นแชมป์โลกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาล และในเรื่องส่วนสูงนั้นก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรอิงจากเว็บไซต์ ONE Championship และอายุ สามสิบสาม ปีทางด้านโจณัฐวุฒิครับ ปัจจุบันความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ก็ถือว่าคู่นี้ครับในเรื่องของอายุอานานั้นทางด้านโจณัฐวุฒิเป็นพี่ประมาณ สอง ปีครับ แต่ในเรื่องของส่วนสูงแล้วสำหรับคู่นี้ถือว่าคู่คี่สูสีก็เหมือนกับตะวันฉายเลยครับ สาม คนนี้ก็ถือว่าความสูงนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย พอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับ ในส่วนเรื่องของสถิติ สาม ไฟต์ล่าสุดครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนเอง สาม ไฟต์ล่าสุดแพ้เพียงครั้งเดียวในการขึ้นชิงแชมป์มวยไทยกับทางด้านตะวันฉาย และในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับ เป็นการชนะมารัตคริกอเรียนในการชิงเข็มขัดเฉพาะกาลเข็มขัดเส้นนี้แหละครับและทางด้านโจณัฐวุฒิครับสำหรับ สาม ไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวครับก็เป็นการชนะ หนึ่ง แพ้ สอง และในไฟต์ล่าสุดของเจ้าตัวนั้นก็เป็นการพ่ายแพ้กับทางด้านตะวันฉายในศึกวันหกเจ็ดในการขึ้นชิงบัลลังก์ในกติกามวยไทยครับเอาล่ะครับ หลังจากการกางรายการออกมาแบบนี้ ซึ่งตอนแรกในคู่มวยในฝันนั้น เราก็ไม่ได้ระบุว่าจะได้เจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือกติกามวยไทยครับ แต่ก็ถือว่าเป็นทางการแล้วในการเจอกันในกติกามวยไทย เดี๋ยวเราลองมาดูทัศนคติของพี่ๆแฟนมวยว่า ในกติกามวยไทยนั้นซุปเปอร์บอนหรือทางด้านโจณัฐวุฒิใครจะเป็นต่อจะเป็นรอง เดี๋ยวเราไปฟังแฟนมวยพร้อมๆกันเลยครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า เรื่องฝีมือใกล้เคียงกันซุปเปอร์บอนได้เปรียบเรื่องไหวพริบ แล้วก็เชิงมวย ส่วนโจณัฐวุฒิได้เปรียบเรื่องความอดทนได้ดีกว่า และแรงเหลือเหนือกว่าไม่มีหมดง่ายๆ เม้นต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์บอนช้ากว่าโจแน่นอนครับ แต่อย่าลืมว่าซุปเปอร์บอนมวยฝีมือ เน้นเข้าเป้าไม่เน้นออกมัว ชอบโจณัฐวุฒิครับ แต่ขอเชียร์พี่ซุปเปอร์บอนครับ เม้นต่อมาครับ ช่วงต้นต้น ห้าสิบ ห้าสิบ สูสีครับ โจณัฐวุฒิเตะขาซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนจ้องจะก้านคอ ปลายปลายซุปเปอร์บอนอาจจะหมด โจณัฐวุฒิเบียดเข้าครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าถ้าโจณัฐวุฒิกดซุปเปอร์บอนไม่ลง ครบยกน่าจะแพ้คะแนน แต่เชียร์โจณัฐวุฒิเหมือนเดิมครับ คนบ้านเองครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าโจณัฐวุฒิกระดูกมวยเดินสายเจอแข็งแข็งที่สหรัฐมาหลายคน โจณัฐวุฒิแข็งแกร่งกว่าครับ เม้นต่อมาบอกว่าส่วนตัวเชียร์พี่บอลค่ะ แต่ดูจากที่เจอกับตะวันฉายมา พี่ซุปเปอร์บอนเหลี่ยมมวยดี อาวุธไว พี่โจณัฐวุฒิแข็งแรงกว่า ยกสามได้ลุ้นค่ะ เม้นต่อมาครับบอกว่าคู่นี้คิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าซุปเปอร์บอนน็อกไม่ได้ อาจจะเสียท่าให้โจณัฐวุฒิได้นะ สังเกตที่ผ่านมาซุปเปอร์บอนมีแผ่วแต่โจไม่แผ่วปลายนะครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าคู่นี้สูสีกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝีมือ ประสบการณ์ รูปร่าง ใกล้เคียงกัน ปาดหัวตัวเท่า แต่ส่วนตัวมองว่าซุปเปอร์บอนดีกว่านิดหน่อย แต่คิดนิดหน่อยเท่านั้นนะ ไม่มากครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าโจณัฐวุฒิได้ลูกขยัน อาวุธครบ พริ้ว ชั้นเชิงดี แก้ทางคู่ต่อสู้มาดีซุปเปอร์บอนได้หนัก ถีบแรง เตะแรง ก้านคอเผลอไม่ได้ซุปเปอร์บอนไม่น็อกมีโอกาสถึงแพ้ครับไฟต์นี้ เม้นต่อมาครับบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตาม เพราะรูปร่างประสบการณ์พอๆกัน เป็นคู่ที่สนุกแน่นอน โอกาสชนะคะแนนสูง เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะน็อก ห้าสิบ ห้าสิบ อย่าพลาด อย่าเผลอโดนลูกหนักๆ ก่อนก็แล้วกันครับ มันแน่ๆครับคู่นี้ เม้นต่อมาบอกว่าเอาละเว้ย คู่นี้ถ้ายืนห่างๆ ต่อยวงนอกกันซุปเปอร์บอนแบเบอร์ แต่ถ้าโจจี้ติดติดๆไม่ปล่อยให้ซุปเปอร์บอนได้เตะ หมัดชุดของโจหลมฝรั่งตัวใหญ่ๆมา ก็ไม่น้อยนะเออ เอาสิ คู่นี้ผมเอาซุปเปอร์บอนได้เปรียบ ห้าต่อ สี่ ช่วงตัวครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์บอนดีกว่าครับ แต่ถ้าเป็นกติกามวยไทยโคตรเก่งทั้งคู่ชอบทั้งคู่เลยครับ เม้นต่อมาครับบอกว่าโจณัฐวุฒิเก่งมากๆนะครับ แต่ยังมีหลวมให้เห็น เลยเทไปทางซุปเปอร์บอนหน่อยๆครับ แกเก็บอาวุธดีกว่าครับ เม้นต่อมาครับ ตามสายตาและความคิดผมนะครับ คู่นี้น่าจะเป็นคู่ชิงแชมป์เพราะด้วยประสบการณ์และความครบเครื่องเรื่องอาวุธมวยไทย ที่สำคัญใจเกินร้อยทั้งคู่ บอกได้เลยว่ามันครับ ก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนมวยครับ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มสักหน่อยครับ เพราะว่าการกางรายการออกมานั้น ชี้ชัดว่าเป็นกติกามวยไทย ซึ่งแฟนมวยครับหลายคนก็มองนะครับหลักๆว่าทางด้านโจณัฐวุฒินั้นมีหลักเหลี่ยมที่ดีกว่า และทางด้านโจณัฐวุฒินั้นเป็นมวยออกสไตล์บู๊ดุดัน ซึ่งในหลายครั้งหลายคราเองครับ การเจอกับชาวต่างชาติ หรือแม้แต่ไฟต์ก่อนในการเจอกับตะวันฉายนั้น ก็ถือว่าทำให้ทางด้านตะวันฉายเจ็บตัวไม่น้อย ด้วยรูปมวยที่อาจจะทรงไม่ค่อยสวยครับ แต่เป็นสไตล์ mix มวยไทยเข้ากับอเมริกัน ซึ่งพลังหมัดของเขานั้นคมเหลือร้ายจริงๆครับสำหรับทางด้านโจณัฐวุฒิในส่วนของทางด้านซูเปอร์บอนครับอย่างที่เรารู้นะครับว่าเขาเป็นมวยสไตล์ที่ซื้อแปะเรียกอาจารย์อีกคนนึงเลยครับสำหรับการแก้เกม แล้วก็ไหวพริบทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับซูเปอร์บอนคนนี้ ซึ่งการประกบคู่มวยคู่นี้ออกมานั้น ก็ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดครับสำหรับมวยแตกต่างสไตล์กันออกไป และว่าแน่นอนครับ สนุกอย่างแน่นอนสำหรับมวยคู่นี้ครับ ก็ถือว่าหลังจากที่การรายการออกมาแบบนี้ครับ พี่ๆแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ลงข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินของตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ